นี่ครับ เดินทางกลับครับ ครับ โอ้ย กล้ากินบ่น้อครับ บาดตัวใหญ่หลาย <laughs> ใส่รถซาเล้ง นี่ครับ กลับบ้านครับ สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ มื้อนี้ออกมานาครับ มาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ หลังจากที่มื้อวานไปไถนาแล้วครับ เดี๋ยวสิมาใส่ปลาในสานี่ครับนี่ เดี๋ยวมีเบ็ดใส่ไว้อยู่สองสามคันครับ ใส่หาปลาดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ ปลาค่อ ปลานี่แหละครับ อยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวเบ็ดเก่ายังยังอยู่ครับ เดี๋ยวหาคันเบ็ดหาเสือกก่อนครับ พุ้นอยู่ฝั่งพุ้นมีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับ ใส่หว่านข้าวเรียบร้อยครับ โอ้ย ได้บ่เนาะ นี่ครับ หลังหนึ่งผมใส่ไปแล้วนี่ ตั้งได้บ่บุ เดี๋ยว อึ๊บ ใส่ได้สามหลังครับ ใส่ไปได้สามหลัง นี่หลังหนึ่ง หลังสองอยู่พุ้นครับ หลังสอง นี่หลังสามอยู่นี่ครับ เดี๋ยวได้สามหลังครับ หลังหนึ่งมันขาดครับ เดี๋ยวรอเบิ่งจัก 10-20 นาทีครับ จะเป็นจั่งใด จะมีแนวมากินบ่ <laughs> แต่ว่าก็ปลาดุกใหญ่แหละครับ ปลาดุกตัวเป็น 2 โล 3 โลพุ้นแหละครับ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับ เดี๋ยวถ้ามันติดเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ โอเคครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงมาเบิ่ง เอ้า หลังนี้คือเป็นตึงๆ ครับ เป็นคันโกงๆ หลังนี้คือเป็นสายตึงๆ ครับ อุ้ยมีรุ่นมีรุ่นครับหลังนี่ เดี๋ยวหาทางว่างกล้องก่อนครับ อุ้ยแมนแมนแมนครับดึงแล้วดึงแล้วตึงแล้ว เดี๋ยวผมขามไปพูดก่อนครับ สี่โลบาทนี่ ติดปลาให้ติดผักบุ้งเนาะบาทนี่ อุ้ย อุ้ย จวดจวดครับ ปลาดุกใหญ่ครับ อุ้ย โอ้ย จับจังไดครับนี่ นี่ครับ จัดไป จ่อยครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับ แต่ว่าจ่อย โอ้ย โอ้ย อึ๊บ โอ้ เลี้ยง เนี่ยครับ เลี้ยงไว้หลายปีแล้วครับนี่ เลี้ยงแบบบ่ได้ให้อาหารบ่ได้หยังเลยครับ ปลาก็จ่อย มีแต่หัวครับ เลี้ยงไว้หลายปีแล้วครับนี่ โอ้ ติดเสย บ่มีแนวกินคือว่าเนาะครับ พู้นนะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่วงนี้ต่อนกต่อหยังก็บ่ค่อยได้ออกเด้อครับ จ้างไถนาไถหยังนำเพิ่นอยู่ครับ สวัสดีครับ